วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยเจอค่ะ อาการแบบใจสั่นๆ วิตกกังวล หรือตื่นเต้นมากๆ เวลาเจอสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับผม อย่างต้อง present งาน หรือเจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีหลากหลายทั้งงานวิจัย บทความคำแนะนำต่างๆ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าไออาการชั่วคราวแบบเนี้ยมันต่างจากโรควิตกกังวลจริง ๆ ยังไง แล้วก็มีวิธีรับมือแบบไหนบ้าง โดยเฉพาะการมองผ่านกลไกที่เรียกว่าสู้หรือหนีเนี่ยค่ะ
ครับ จริงๆ ไอ้กลไกสู้หรือหนีหรือ fight or flight เนี่ย มันเป็นเอ่อปฏิกิริยาอัตโนมัติของร่างกายเราเลยนะครับ เวลาที่สมองมันตีความว่า เฮ้ย มีภัยคุกคามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจริง หรือแค่เรื่องกดดันก็ตาม
อ๋อค่ะ
สมองส่วนที่ชื่ออะมิกดาลาเนี่ยแหละครับ ตัวเริ่มเลยมันจะส่งสัญญาณไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา อย่างพวกอะดรีนาลีน คอร์ติซอล อะไรพวกนี้
พอฮอร์โมนพวกนี้ออกมาปุ๊บร่างกายเราก็จะเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะแบบเร็วๆเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนเร็วมาก คือร่างกายจะเตรียมพร้อมสุดๆ หัวใจเต้นแรงขึ้น หายใจก็ถี่ขึ้น เพื่อเอาออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเยอะๆ
อือฮึ
น้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้นให้มีพลังงาน กล้ามเนื้อเกร็งตัวเลย พร้อมจะสู้หรือจะหนี ระบบย่อยอาหารนี่ช้าลงก่อนเลยครับ รูม่านตาก็ขยาย คือทุกอย่างเตรียมพร้อมเพื่อเอาตัวรอดนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นกลไกเอาตัวรอดจริง ๆ แล้วที่เคยได้ยินคำว่า amygdala hijack ล่ะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยหรือเปล่าคะ
เกี่ยวข้องมาก ๆ เลยครับ Amygdala hijack เนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่อารมณ์เรามันพุ่งปรี๊ดมาก ๆ อย่างกลัวจัดๆ หรือโกรธจัดๆ
ค่ะ
อารมณ์พวกนี้มันจะเข้ามาเอ่อเหมือนยึดอำนาจการควบคุมจากสมองส่วนหน้า หรือ frontal lobe ที่ปกติใช้คิด วิเคราะห์ ใช้เหตุผล
อ๋อ
กลายเป็นว่า amygdala ที่ตอบสนองตามอารมณ์เนี่ย ชิงสั่งการไปก่อนทำให้เราตอบสนองแบบปุ๊บปั๊บปับตามอารมณ์ไปเลย โดยที่เหตุผลยังตามไม่ทัน ประมาณนั้นครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่ามันเป็นกลไกอัตโนมัติที่บางทีอารมณ์ก็นำเหตุผลไปก่อน ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วเราจะแยกยังไงคะว่า อาการใจสั่นเหงื่อแตกตอนต้องพูดหน้าห้องเนี่ย มันเป็นแค่ความตื่นเต้นธรรมดา หรือว่ามันเริ่มจะเป็นสัญญาณของโรควิตกกังวลที่ต้องเออจริงจังกับมันแล้ว
จุดสังเกตหลักๆ นะครับ จะอยู่ที่สาเหตุที่กระตุ้น ระยะเวลาของอาการ แล้วก็ผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
ถ้าเป็นความวิตกกังวลตามสถานการณ์อย่างที่ว่า หรือพวกอาการตื่นเวที stage fright เนี่ย มันมักจะมีตัวกระตุ้นชัดเจน อย่างที่บอกไป การพูดในที่สาธารณะ สัมภาษณ์งาน เจอเรื่องกดดันเฉพาะหน้า
อือฮึ
อาการอาจจะดูแรงนะ ใจสั่น มือสั่น ปากแห้ง เวียนหัวคลื่นไส้ แต่พอสถานการณ์นั้นมันจบไป หรือคลี่คลายลง อาการมันก็จะค่อยๆ หายไปเองครับ ไม่ได้มารบกวนชีวิตปกติเรานาน
แต่ถ้าเป็นโรควิตกกังวลหรือ anxiety disorders อันนี้จะต่างออกไป
ๆ ใช่ครับ อันนี้จะต่างกันชัดเจน คือโรควิตกกังวลเนี่ย อาการมันจะเรื้อรัง เกิดซ้ำๆ แล้วก็ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ จัง
อ๋อ ค่ะ
ๆ บางทีนะครับ อาการมันเกิดขึ้นมาเองเลย โดยที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรมากระตุ้นชัดเจนด้วยซ้ำ อย่างเช่นโรควิตกกังวลทั่วไป หรือ จี เอ ดี ที่จะกังวลไปหมดแทบทุกเรื่องในชีวิต หรืออย่างโรคตื่นตระหนก Panic Disorder ที่อยู่ๆ ก็เกิดอาการ Panic Attack รุนแรงมากๆ ขึ้นมาซ้ำๆ โดยไม่คาดคิดจนกลัวไปหมด
เข้าใจความต่างแล้วค่ะ งั้นแสดงว่าถ้าเราเจออาการแค่เฉพาะหน้าตอนที่รู้สึกกดดันมากๆ สิ่งสำคัญคือต้องรีบดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้ มีเทคนิคอะไรที่พอจะช่วยได้ทันทีนะตอนนั้นเลยไหมคะ
มีครับ กลุ่มเทคนิคที่เรียกว่า grounding techniques หรือเทคนิคดึงสตินี่แหละครับ หลักการง่ายๆ คือ ดึงความสนใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้
อืม
ผ่านประสาทสัมผัสหรือความคิดก็ได้ เพื่อลดความรู้สึกที่มันท่วมท้นอยู่ วิธีที่ง่ายสุดๆ และได้ผลดีเลยคือการหายใจครับ ลองฝึกหายใจช้าๆ ลึก
หายใจยังไงคะ มีเทคนิคเฉพาะไหม
ๆ ลองหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ หนึ่งถึงสี่ ให้ท้องป่องๆ นะครับ แล้วกลั้นไว้แป๊บหนึ่ง จากนั้นค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ยาวๆ นับ หนึ่งถึงหก ทำซ้ำๆสักพัก ระบบประสาทเราจะเริ่มผ่อนคลายลงครับ
การหายใจนี่น่าจะเป็นจุดเริ่มที่ดีนะคะ แต่บางทีความคิดมันก็ยังวิ่งอยู่ดี ใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่นช่วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองใช้เทคนิค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดู อันนี้ก็คือตั้งใจมองหาสิ่งของรอบตัว ห้า อย่างที่เราเห็นชัดๆ
ค่ะ
แล้วลองหาอะไร สี่ อย่างที่เราสัมผัสได้ เช่น เนื้อผ้าเสื้อ ผิวโต๊ะ
อืม
ฟังเสียงรอบๆตัว สาม อย่าง หาสิ่งที่มีกลิ่น สอง อย่าง แล้วก็ลองรับรสอะไรสักหนึ่งอย่างในปาก
อ๋อ เหมือนบังคับให้เราจดจ่อกับสิ่งรอบตัวจริง
ใช่ครับ หรือจะง่ายกว่านั้นแค่ลองหยิบจับสิ่งของใกล้ตัว อย่างกุญแจ ปากกา สังเกตน้ำหนัก ผิวสัมผัส อุณหภูมิ หรือแค่รับรู้ร่างกายตัวเอง เช่น รู้สึกถึงเท้าที่เหยียบพื้น เอามือลูบกัน หรือใช้ความคิดช่วยก็ได้ครับ เช่น นับเลขถอยหลังจาก ร้อย หรือนึกชื่อผักผลไม้ไปเรื่อยๆ
ๆ โห ฟังดูเป็นเครื่องมือที่พกติดตัวได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วนอกจากการรับมือเฉพาะหน้าแบบนี้แล้ว มีแนวทางอื่นไหมคะสำหรับการจัดการหรือป้องกันในระยะยาว
อย่างแรกเลยคือ การเตรียมตัว ถ้าเรารู้ว่าต้องเจอสถานการณ์ที่อาจจะกดดัน เช่น ต้องนำเสนอ ก็เตรียมเนื้อหาซ้อมเยอะๆ เช็คอุปกรณ์ให้พร้อม มันช่วยลดความไม่แน่นอน ลดความกังวลไปได้เยอะ
จริงค่ะ การเตรียมตัวช่วยได้มาก
แล้วก็การดูแลสุขภาพพื้นฐาน อันนี้สำคัญมาก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารดีๆ เลี่ยงพวกคาเฟอีน น้ำตาลเยอะๆ นอนให้พอ พวกนี้เหมือนสร้างเกราะให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น รับมือความเครียดได้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พยายามรู้จักตัวกระตุ้นของตัวเอง ว่าอะไรที่มักจะทำให้เราเกิดอาการหรือเกิด amygdala hijack พอรู้ตัวปุ๊บ ให้ลองฝึกหยุดคิดสักแป๊บ อาจจะนับ หนึ่งถึงหก ในใจก่อนที่จะตอบสนองออกไป อีกอย่างคือการเลือกวิธีเผชิญปัญหาครับ บางทีเราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุเลย problem focused แต่บางครั้งการจัดการอารมณ์ตัวเองก่อนก็สำคัญกว่า emotion focused หรืออาจจะต้องใช้ผสมผสมกันไป การเข้าใจตรงนี้ก็ช่วยให้เรายืดหยุ่นขึ้น
แล้วถ้าลองหลาย ๆ อย่างแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าอาการมันยังหนักอยู่ หรือมันกระทบชีวิตเรามากไปจริง ๆ ควรทำยังไงดีคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยา การไปปรึกษาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอเลยนะ
ค่ะ
แต่มันคือการดูแลสุขภาพจิต ซึ่งสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลย ผู้เชี่ยวชาญเขาสามารถประเมินได้ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นอะไร แล้วก็ให้คำแนะนำหรือการรักษาที่เหมาะสมกับเราได้ครับ
งั้นสรุปได้ว่า อาการใจสั่น กังวล ที่เกิดเฉพาะสถานการณ์เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็คือปฏิกิริยาสู้หรือหนีตามธรรมชาติแหละเนาะ ซึ่งเราก็มีวิธีจัดการมันได้ด้วย เทคนิคดึงสติการดูแลตัวเอง
ครับผม
แต่ถ้ามันรุนแรง ต่อเนื่อง หรือรบกวนชีวิตเรามากๆ อันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณของโรควิตกกังวลที่ควรจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้องครับ และมีอีกมุมที่น่าสนใจปิดท้ายนิดนึงครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราดูกัน คือนอกจากสู้หรือหนีแล้วเนี่ย มันยังมีอีกรูปแบบการตอบสนองต่อความเครียดที่เรียกว่า ดูแลและผูกมิตร หรือ tend and befriend ซึ่งเขาบอกว่าพบได้บ่อยในผู้หญิง
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
ครับคำถามที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ การที่เราเริ่มตระหนักว่า เฮ้ย คนเรามันไม่ได้มีแค่สู้หรือหนีเท่านั้นนะ มันมีวิธีตอบสนองต่อความเครียดที่หลากหลายกว่านั้นเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจปฏิกิริยาของตัวเอง แล้วก็ของคนรอบข้าง เวลาเจอเรื่องกดดันได้ลึกซึ้งขึ้นยังไงบ้าง